อมรับว่าถูกมาใช้อย่างแพร่จริงๆ AI ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ เป็นเรื่องที่มีมาพักหนึ่งแล้ว แต่ขณะนี้ AI นี่เป็นที่ เริ่มเอามาใช้ใน ภาคส่วนต่างๆ เพราะนั้นเนี่ย ในเบื้องต้นเนี่ยกระทรวงดีเองเนี่ยจะต้อง มีมาตรการของเรื่องมาตรฐานในการใช้ AI มีเรื่องของ guideline ที่จะบอกและสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่าหากมีความจำเป็นนะครับ อาจจะต้องมีการออกเป็นกฎหมายนะครับขณะนี้ DE เองเนี่ยกระทรวงดิจิทัล ได้มีการเสนอให้มีการปรับปรุงองค์ประกอบ คณะกรรมการชุดนี้โดยเพิ่มนะครับ เพิ่มเป็นคณะอนุขึ้นมา ซึ่งเราเรียกว่าอนุกรรมการด้านเศรษฐกิจ AI นั่นหมายถึงว่าเราให้ความสำคัญในเรื่องนี้ เพื่อเป็นการส่งเสริมและการลงทุนการพัฒนา AI อย่างรวดเร็วและมีความเป็นระบบมากยิ่งขึ้น ให้ผู้ให้บริการเทคโนโลยีทั้งกลุ่มสตาร์ทอัพ และกลุ่มบริษัทซอฟต์แวร์ต่างๆ ให้เกิดการประยุกต์ใช้ AI ได้อย่างกว้างขวาง เรามีแผนเรื่อง AI ของชาติอยู่แล้ว ตอนนี้ ซึ่งแผนนี้เนี่ยเราได้มองเห็นความสำคัญแล้วก็ เราได้มีการปรับปรุงแผนเรื่อง AI ก็คือมีการตั้งคณะอนุ AI เรื่องปัญญาประดิษฐ์เกี่ยวกับเศรษฐกิจ AI มาโดยเฉพาะอีก แผนหนึ่งนะครับ เพราะนั้นแผนนี้จะเป็นตัวขับเคลื่อน เรื่องเศรษฐกิจ AI ให้บรรลุเป้าหมายที่เราได้ตั้งใจเอาไว้